แต่เมื่อวาน
คนไปหลายคน
โอ้ย ไปมีอัน
อันวันที่ 2 วันที่ 2 พวกขอนแก่นเอาจะรถแมคโครมาจก
วันที่ 2 ไปไปน่ะ
วันที่ 2 ยังไป
ไหโบราณ
มาหาได้
ค่ะ โอ้ แม่ไปไหเก่ามาติเมื่อวาน
แม่นค่ะ
โอ้ย สวัสดีเป็นทางการค่ะ เอฟซีถ้าโดนหลาย หาแม่บ่พ้อ แม่ไปไสมาก่อค่ะ
เอ้ย ว่าคุณแม่ แม่ก็ไป
ยังบ่ได้รู้จักเด้ เฮ็ดพากันเฮ็ดหยัง
ทอดเทียนไปนำบุญนั่นละล่ะ ไปบ้านนั่นบ้านนี่ เมื่อวานนี่ก็เลยไป
ครับแม่
เบิ่งไหโบราณนำเพิ่นค่ะ
โอ้
อยู่บ้านดอนหายโศกค่ะ อยู่ไหมันเพิ่น
เอา ได้เขาเด้อ ได้เขา เออ ได้เขา
เป็นจังไดครับแม่ไป
เออ ไปเบิ่งเพิ่นกะเอาสายอันนี่ละฟางอ้อมไว้ เพิ่นบ่ให้คนเข้าไปใกล้แหม
โอ้
เออ เพิ่นบ่ให้คนเข้าไปใกล้
มันมีไห มีหยังแตกจังซี่บ่
มีไหแตก แล้วก็มีไหน้อยหน่วยหนึ่ง แล้วก็มีกระดูกอยู่ละ กระดูกก็สิเป็นกระดูกคนละคือว่านี่ ก็สิมีถ้วยมีชาม แต่โบราณพุ้นละติเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้จักดอกว่าเป็นโบราณ แต่ว่าผู้เพิ่นเคยเห็นเพิ่นก็ว่า สิพร้อมกันกับโบราณบ้านเชียง เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ เพิ่นกำลังตรวจสอบเพิ่นอยู่
เพิ่นกำลังตรวจสอบ เพิ่นว่า เพิ่นก็เอาเจ้าหน้าที่เอาซุมอันพิสูจน์ว่าไหมัน พ.ศ. ใด เพิ่นก็มาเบิ่งกันแล้วล่ะ เพิ่นก็เลย
คือได้ยินข่าวเจ้าของนาเขาถืกสามงวดพุ้น
แม่น ได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ
เพิ่นฝันบ่แม่
ก็ฝันบ่ได้สอว่าฝัน แต่ว่าตอนแม่ไปแม่ก็บอกว่า ได้เลขนำเพิ่นบ่ บ่ครับ เพิ่นก็เลยเอาก้นอันนั้นให้แม่ละ ก้นนั้นให้แม่ไปนอนเสี่ยงเบิ่งเด้อ ให้แล้วซั่นว่า แม่ก็บ่กล้าเอามา แม่ก็ย้าน แม่ก็เลยคืนไปเพิ่น พอดีเอาคืนไปไว้หม่องเก่า กลับคืนมาธูป กลิ่นธูปกลิ่นเทียนแหม หอมห่วยๆ นำก้น
โอ้ย
แสดงว่า
นำเลยนี่
สิมานำแม่เด้
บ่แม่น แม่คิดว่ามันแสดงว่า โอ้ คนผู้นี้บ่โลภตัวสิว่านั่นนะ แม่ว่านะ
ความรู้สึก
เอาให้แล้ว เออ ความรู้สึกสิบ่โลภ ลางคนสิเอามาเลยจั่งซี้นะ เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าหินน่ะ มันตะเก่าแก่หินมันดีอีหลีเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ก็บ่กล้าเอาของเพิ่น
จ้า
คันเพิ่น
ขอบคุณเด้เนาะ
คันเพิ่นบ่อนุญาตให้เฮาเนาะ เฮาก็บ่กล้าเอา คันเฮาสิได้อีหลี เฮาอันนั้นอีหลี เฮาก็มีขันห้าขันหยังไปขอเพิ่นแม่นบ่
จ้า แม่น
แม่น บ่แม่นว่าเฮาสิไปเอาดื้อๆ จั่งซั้น
บ่แม่นว่าเจ้าของนาอนุญาต
เออ ของเพิ่นมีเจ้ามีจอม ศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นสิดีอีหลี เฮาสิว่าจั่งซั้น ลูกเอาคืนไปมันว่าขนหัวลุกยาบๆ ซั่นมันว่า มันสิบอกคิ้วอยู่
คือจั่งว่าเพิ่นส่องไห ลูกสาวส่องบ่ค่ะ หรือแม่ส่อง
ลูกเขย ลูกเขยส่อง
เพิ่นไห เพิ่นส่องไห เพิ่นได้ตัวใดแม่
เพิ่นก็ได้ว่าตัวใดล่ะ เพิ่นว่าได้ตัวใดล่ะ ได้ 467 นั่นบ่
อ๋อ เพิ่นส่องในไห
ลูกสาวหรือลูกเขย
ลูกสาว ลูกสาว
แม่เห็นตัวใดซั่น
แม่เห็น 67 ล่ะ
แม่เห็น 67 ตัวเดียว
เห็น 67 นั่นล่ะ แต่ว่าตัวนี้แม่เป็น 7 เนี่ยนะ คือแม่เป็น 7
เอาเดี๋ยวลูกเขียนก่อน
จ้า
67 บ่
67 เลยเอาสองตัวเน้นๆ เลยนั่น
67 กับ 97
โอ้ย 65 นำเนี่ย
65 นำ
แม่น เออ
บัดนี้ 265 ผู้ใดเห็น ลูกอีกบ่
265 นี่แม่นี่ล่ะ เห็นเนี่ย โอ้ แม่ 65 นี่ล่ะเนี่ย
แม่เห็นเอง
เดี๋ยวนะ
แม่เห็นเอง 265
เรียกว่า
บัดนี้อัน
เดี๋ยวเรียกว่า
ก็แม่สิว่า 265 นั่น เลขปู่เฮามันกะ 24 กับ 25 เนาะ แม่สิเว้าให้ฟัง มื้อวันพุธนั่น แม่ไปปลงบาให้เพิ่น
ค่ะ
ครับ
เพิ่นนั่น เพิ่นมาบนไว้ เพิ่นว่าให้ลูกเพิ่นได้ทำงานเป็น รปภ. ลูกเพิ่นก็เลยได้เป็นแล้ว ได้ทำงานแล้ว เพิ่นก็เลยให้ไปปลงให้ แม่ก็เลยไปปลง แม่ก็เลยไปจุดได้ 24
ค่ะ
บัดนี้ จ้า 24 บัดนี้ก็เลยอัน มื้อวันศีล วันหนึ่งหั้น วันศีลที่ผ่านมาน่ะ บ้า ว่าซั่น เห็นธูปอยู่หั่นของอีหลาไว้หั่นละ อันนั้นละ จุดเบิ่งอีกก่อนนะปู่ มื้อนี้วันพระ ว่าซั่นว่า
จ้า
คันออกมา คันแม่นตัวนั้นสิเป็นเงินให้ออกตัวเดียวกันเด้อปู่เด้อ ซั่น มันได้ 25
โอ้ 24 25 ขึ้นแต้มเดียว
แม่น ก็เลยเซาจุดซี้นะ ก็คือว่าฟังๆ เบิ่ง ก็อย่าฟ้าวอันนั้นหลาย เพราะว่าเพิ่นก็ให้เฮาพลาดมาหลายงวดแล้วเนาะ สองงวดแล้ว
สิให้แม่โซ่เลขอยู่ไหเก่าไหโบราณ
บ่แม่นดิ 64 เพิ่นให้ 63 เนาะ
จ้า
เฮาซื้อบ่เป็นซื่อๆ เนาะ
ต้องขึ้นอีกเนาะ
ขึ้นเนาะ
แต้มลงแต้ม
เอาเบิ่ง รอบนี้จะเป็นเลขในไห
อันนี้เลขไห
ไหที่โบราณที่เขาออกข่าวกันนะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
เลขไหโบราณ
มี 467 265 705 ก็แม่นเนาะแม่เนาะ 67 65 24 25 นี่เลขย่าสองนาง กับตัวรอง 97 เนาะ
เด้อ อันย่าแม่ที่อยู่ในไห ย่าแม่หรือย่าพ่อ หรือเป็นปู่เป็นย่า คือเลขตัวนี้อยู่ในไหปู่ไหย่า คันสิเป็นตัวโชคตัวลาภตัวเงินตัวทอง เอฟซีเพิ่นสิไป เพิ่นสิเอาเลขตัวนี้ไปเด้อ ไปเป็นสายบุญสายทาน คันปู่ย่าอยากออกดินออกหญ้าอยากขึ้นมา อยากไปเกิดไปคานหรือไปภพใหม่ ก็ขอให้ออกซุมนี้เด้อ เฮงๆ ปังๆ คือผู้ข้าเห็นให้โชคให้ลาภเพิ่น ผู้ข้าเห็นผู้ข้าก็เห็นนี่ล่ะ เลข65นี่ล่ะ
แม่
ซุมนั้นก็ลูกหลาน ให้ออกตัวนี้เด้อ อันนี้คือเลขไหเด้อนี่เด้อค่ะเด้อ
เลขไหเนาะค่ะ
ค่ะ เลขไห บ่แม่นเลขปู่ตาย่าสองนาง อันนี้เลขไห เลขไหโบราณค่ะ บ้านดอนหายโศกเด้อค่ะเด้อ
นี่เลขไหนะครับผม
ค่ะ เลขไหค่ะ
เอาลงรถแม่บาดนี้
เป็นเลขไหนะครับผมไม่ใช่
ค่ะ
แม่ฝันได้เลขบ่ เลขปู่ตาก็มี 24 กับ 25 ที่เหลือเป็นเลขไหโบราณ แม่ไปสองหม่องมื้อนี้
เออ แม่
แม่ไปสองหม่องมื้อนี้นะ แม่ไปยินข่าวว่าไหเขาขุดพ้อไหเก่าซั่นบ่ค่ะ
ค่ะ
จั่งได้ไป
หลานอยู่บ้านนั่น หลานก็เลยโทรมาหา มาเบิ่งดูว่าซั่น แม่หาเที่ยตาดีหาเห็นเลขนำเพิ่นว่าซั่น ก็เลยมื้อวานนี่ก็พากันตัดตองห่อตองแล้วก็เลยชวนกันไป เทิงลูกเทิงแม่ยายนี่ล่ะ ไปเบิ่งกันนะว่าซั่น มันอยู่ใกล้ๆ เฮา เฮาก็ไปเบิ่งเพิ่นกันนะว่าซั่นว่า ก็เลยพากันไป คันเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮา คันเพิ่นอยากอันนั้นก็สิบ่คิวอยู่บ่หึ
แล้วตัวที่แม่เห็นเนี่ยเป็นตัวไหนครับแม่ครับ ที่แม่เห็นเลยนะฮะ
เห็นคักๆ น่ะ
ครับผม
65 คักๆ นี่
65 คักๆ เลยที่แม่เห็นเลยใช่ไหมครับ
แม่น แม่น แต่ว่าอยู่ในหั้นบ่เห็นดอก เว้ากับหมู่ก็ไปกราบไปไหว้เพิ่นอยู่เนาะ ก็เว้าเพิ่นอยู่ ก็โอ้ บัดนี้สิถึงเวลาแล้วติเนาะ แม่สิได้ออกดินออกหญ้า สิได้ไปสู่ภพที่ดีแล้ว แม่ก็เว้าเนาะ แม่ก็เว้าของแม่ไปนั่นละ ตามภาษาแม่นั่นละ
ครับผม
ก็บ่ได้ คันก็บ่ได้ขอโชคขอลาภนำเพิ่นดอก หมู่ก็ว่าเบิ่งตัวนั้นตัวนี้เห็นบ่ ก็ว่าเห็นอีหยังเกี่ยงกันล่ะ มาฮอดเฮือนบ่า ส่งไปให้ลูกเบิ่งก่อนนะว่าซั่น รถเห็นแจ้งอีหลีแหม แต่ว่าลูกเขาเพิ่นว่าเป็นโตซุมนี้ล่ะ อ้าว ตามันบ่คือกันเนาะ
ครับ
ก็จั่งซั้นล่ะ เบิ่งพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าคนก็ไปขอเอาหลายหลาย เพิ่นก็บ่บอกเฮา
คนหลายแม่นบ่ค่ะ
แม่น ผู้ใดได้แล้วเพิ่นก็บ่บอก เพิ่นได้แล้วละ เพิ่นก็หนีจั่งซี้น่ะ
โอ้ <laughs> เพิ่นบ่บอกเลขเลย
ต่างคนต่างเห็นใช่ไหมครับแม่
ต่างคนต่างเห็น โชคไผโชคมัน เพิ่นว่า
แปลว่าเขาไปขอเลขกันหลาย
จ้า แต่ว่าแม่นี่ อันนี้ไปโลด ปล่อยไปโลด โพดผายไปโลด หาเทื่อบุญมาวาสนาส่งเนาะ สายบุญสายทาน ค้ำซูนหนุนชูกันกะ หาเทื่อเฮงๆ ปังๆ นำเพิ่น ตัวโชคตัวลาภนำเพิ่นก็สิเป็นบุญของเพิ่น เป็นบุญของเฮานำ คันมาแหน่เพิ่นก็สิไปกินไปทาน
ครับ
บุญศีลกินทานก็สิถึงเพิ่นคือว่าล่ะ
แม่นอยู่แม่
จ้า เพิ่นว่าเจ้าของนาเพิ่น เพิ่นว่าเอาลูกมาเทื่อหนึ่ง ลูกน้อยมาเห็น ผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาวว่าซั่นว่า เดี๋ยวนั้นน่ะ ก็แสดงว่าสิเป็นผู้หญิงละ
แม่ชอบตัวใดบ่คะ
<laughs> เอาแม่ก็สิมัก 65 นั่นแหล้ว
แม่เน้น 65 เนาะค่ะ เป็น
จ้ะ
เป็นชอบส่วนตัวเนาะค่ะ
จ้ะ
65
ก็สิว่าจั่งซั้น เพราะว่าแม่ไปเบิ่งไหว่าเห็นแหม ก็มาเฮียนมาเห็นแหม
เอา ตอนถ่ายบ่เห็น
แม่ไปถามฮอดไทบ้านเพิ่นเด้ มันเป็นจั่งใดนี่ อันนี้มันเป็นวัดเก่าบ่ เพิ่น 80 กว่าปีแล้ว
จ้ะ
ยายนั่น
จ้ะ
บ่ แม่เกิดขึ้นแม่มา แม่ก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็เป็นป่าเป็นดงนี่ล่ะ เพิ่นว่า บ่มีวัดบ่มีหยังดอก เป็นป่านี่ล่ะ ลาวว่า
อันขุดขึ้นมาเองหรือว่ามันเป็นไถ
น้ำเซาะ น้ำเป็น
โอ้ น้ำเซาะ
เซาะลงไป น้ำเซาะลงไปเลยไป ก็สิไปเห็นของเพิ่นนั่นล่ะ
ก่อนสิเห็นเพิ่นก็บ่ฝันแม่นบ่แม่
อันนี้บ่ได้สัมภาษณ์กับเจ้าของนา สัมภาษณ์กับไทบ้านเพิ่น
เพิ่นบอกมาต่ออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าแม่ไปสัมผัสมาแล้ว
แม่น
วันนี้แม่มีความรู้สึกจั่งใดจ้ะ แม่ไปสัมผัสมา
แม่ก็มีความรู้สึกว่าก็เพิ่นก็สิอยู่แถวๆ นั้นล่ะ สิอยู่โดน
แม่น
แม่น แล้วก็สิเป็นบ้านคนเก่าจั่งซี้นะ
เห็น